สวัสดีค่ะทุกคน Fernaeng นะคะ วันนี้นะคะมาในลุคนะโทนน้ำตาลบ่มแดดอย่างนี้นะ ก็วันนี้มาแต่งลุคนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ จะบอกว่าแต่งง่ายมากแล้วเครื่องสำอางเนี่ยก็คือน้อยชิ้นมากๆนะคะ ตาแก้มปากคือลิปสติกแท่งเดียวหมดเลยนะ ก็วันนี้นะคะเฟิร์นใช้เป็นของตัวนี่เลยค่ะ 4U2 Harder Baby นะคะ คือถ้าทุกคนจำได้อะคือเขาเคยเป็นลิป matte นะคะ ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ขายดีนะคะถล่มทลาย แล้วตอนนี้เนี่ยเขากลับมานะคะในรูปแบบซองแบบนี้นะคะ ตัวลิปนะคะก็จะเป็นแท่งจิ๋วๆแบบนี้นะพกพาง่ายมากๆนะ แล้วจะบอกว่าเขาออกมาทั้งหมด 21 สีนะคะ ก็คือแบบเลือกกันไปเลยนะคะ แล้วก็มีทุกโทนไม่ว่าจะเป็นโทนแดงโทนส้มโทนน้ำตาลนะคะ โทนชมพู แต่ว่าวันนี้ลุคเฟิร์นนะคะก็คือหยิบโทนน้ำตาลของเขานะคะ มาแต่งให้ดูกัน ตัวนี้เขาเป็นตำนานของลิปจิ้มจุ่ม matte ของ 4U2 นะถ้าทุกคนจำได้คือเฟิร์นจะบอกว่าเฟิร์นอะลองตัวก่อนหน้านั้นแล้ว คือมันเป็นลิป matte แต่เนื้อมันไม่แห้งเลยเนื้อมันดีและสีเขาว่าดีมากนะคะ แล้วจะบอกว่าคอเนี่ยเขาเป็น limited นะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาดูบางสีมันอาจจะแบบหมดแล้วอาจจะหายากแล้วนะ แล้วใน 21 สีเนี่ยก็จะมีทั้งสีเก่านะคะ ที่แบบว่าโด่งดังเคยขายดี แล้วก็มีสีใหม่เข้ามาด้วยนะคะ แต่เฟิร์นลองเล่นแล้วจะบอกว่าสีเขาเนี่ยสวยมากแล้วก็แบบจะต้องมีแทบทุกสีอะค่ะ ก็เนี้ยเฟิร์นเลือกสีที่ใครที่ชอบโทนน้ำตาลเนี่ยจะต้องชอบเหมือนเฟิร์นแน่ๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยนะคะ แล้วก็ดูว่าเฟิร์นจะใช้สีอะไรบ้างไปเลย ก็เดี๋ยวจะมาแต่งตากันก่อนนะคะ วันนี้ตาเฟิร์นก็อาจจะลงเป็นสีเข้มๆเลย เดี๋ยวเฟิร์นจะมา swatch นะคะ แต่ละสีที่เฟิร์นลงให้ทุกคนดูด้วย ขั้นตอนแรกนะคะเฟิร์นจะใช้เป็นเบอร์ 14 นะคะ เบอร์นี้จะออกเป็นน้ำตาลชมพูชมพูนะคะ ก็คือสวยนะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาเบอร์นี้ทาลงตรงเปลือกตานะคะ แต่ว่าไม่ต้องเยอะนะ คือเนื้อเขาค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ มันเป็นเนื้อ matte แต่ว่ามันไม่แห้ง มันก็เลยทำให้แบบว่าเราเกลี่ยง่าย ต่อไปเฟิร์นก็จะเอาเบอร์ 13 นะคะ เป็นเบอร์ที่แบบว่าเข้มขึ้นมาหน่อยนะ สีนี้จะเป็นน้ำตาลที่แบบว่าแดงขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือเข้ม จะลงบริเวณข้างในชั้นตานะคะ ให้กรอบตามันชัดขึ้น สีต่อไปนะคะ เฟิร์นจะเอาน้ำตาลที่เข้มที่สุดเลยเป็นเบอร์ 18 นะคะ เนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลแบบเข้มสีสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาทาตรงหัวตาแล้วก็หางตานะคะ นี่นะคะตาเราก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าไม่อยากให้มันดูแบบว่าเข้มไปนะเฟิร์นก็จะใช้นะคะ shimmer จาก palette ตาอื่นเนี่ยมาแต้มนะคะ ให้ตามันยังแบบดูมีความวิงวิงนะไม่เข้มไป โอเคเดี๋ยวเฟิร์นขอไปปัดมาสคาร่าแล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนตาเราเสร็จสมบูรณ์เลย โอเคค่ะทุกคนก็ไปปัดขนตานะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะ เราจะมาลงแก้มกันนะคะ แก้มเฟิร์นจะลงเป็นเบอร์ 11 นะ อันนี้ก็จะมีความเป็นน้ำตาลแบบว่าส้มๆหน่อย เดี๋ยวเราจะเพิ่มความน้ำตาลด้วยเบอร์ 18 นะ เบอร์ที่เข้มตรงโหนกนิดๆนะคะ ต่อไปนะคะมากันที่ปากเฟิร์นจะลงเป็นเบอร์ 16 นะ สีเขาจะมีความเป็นแบบน้ำตาลอิฐๆนะคะ เนื้อดีมากอะคือเขาเป็นลิป matte แต่ว่าแบบไม่แห้งเลย แล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะมาเพิ่มความน้ำตาลด้วยเบอร์ 18 นะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลที่เข้มมาก โอเคเสร็จแล้วนะคะลุคนี้เราก็จะได้เป็นลุคน้ำตาลบ่มแดดนี้นะคะ สวยมาก คือตอนนี้แดดจากอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันมาสะท้อนที่เฟิร์นพอดีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแดดแรงอะไร แต่เดี๋ยวเฟิร์นนะคะจะเอาหน้าไปแบบอังแดดจริงๆให้ดูเลยนะ ก็เนี่ยจะได้ลุคนะคะน้ำตาลแบบนี้ก็คือสวยมากๆ แล้วจะบอกว่าใช้เครื่องสำอางนะคะ ราคาหลักร้อยนะ ราคาถูกแล้วก็ตาแก้มปากเนี่ยคือตัวเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็ตัว 4U2 Harder ตัวนี้เนี่ยเขาวางขายแล้วนะคะ ก็คือเขาวางขายตั้งแต่วันที่ 27 แล้วนะ วางขายที่ Eve and Boy นะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ของ 4U2 นะคะก็จะบอกว่าราคาเนี่ยคือถูกมากนะคะ แท่งละ 79 บาทเท่านั้น คือราคาตัวเต็มเนี่ยราคา 159 บาท แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นราคาเปิดตัวก็อยากจะบอกว่าสีมีให้เลือกเยอะมากนะ มีทั้ง 21 สีอะทุกคนก็ลองไปเล่นนะคะ ลอง test นะคะ แล้วก็ลองซื้อมากันได้นะ คือสีมันสวยมากแล้วมันสามารถแต่งได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาแก้มปากก็สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นมาแต่งลุคนี้ให้ดูกันหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะชอบลุคนี้กันนะคะ แล้วก็สามารถแต่งตามกันได้นะคะ เพราะสีที่เฟิร์นใช้ก็คือไม่เยอะเลยนะ ก็เลือกมานะคะ ให้เป็นสีที่แบบว่าโทนน้ำตาลนะ แต่จริงๆอะสีของเขาอะมีแทบจะทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นโทนน้ำตาล โทนชมพู โทนแดง โทนส้มนะ ก็ไปลองเลือกไปลองเล่นกันได้นะคะ ก็วันนี้นะคะเฟิร์นก็มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูลุคอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เวลาเฟิร์นมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนทุกคนกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย